สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็จะพามาขยายพันธุ์ฤๅษีผสมค่ะ ซึ่งมันเป็นวิธีที่ง่ายนะคะ แต่ว่าคือ เนี่ยค่ะ ต้นเนี้ย เห็นไหมคะ โคนเขา รากเขา กระถางแค่กระถางประมาณ 8-9 นิ้วเองค่ะ กระถางไซส์เนี่ย เราจะจ๋าชำไว้ตั้งนานแล้ว แล้วทีนี้เขาก็โตต้นสูงนะคะ แล้วกิ่งเขาก็จะเอ็นเอียงแบบนี้ค่ะ ถ้าเราไม่ขยายพันธุ์ไว้อะเดี๋ยวเขาก็จะทยอยตายทยอยแห้งไปนะคะ แล้วมันก็จะสูญพันธุ์ไปจากบ้านเรา พอเขาสูงเต็มที่แล้วเราก็ต้องขยายพันธุ์เก็บไว้นะคะ เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่ใบสวยมาก เป็นไม้ประดับสวยค่ะ สีสวยน่ารักดี สีเขาก็สด อันนี้มันเจอแดดนะคะ เจอแดดแบบแรงมาก แดดบ้านจ๊ะจ๋า วันนี้แดดจัดมากเนี่ยค่ะ ถ้าต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะจ๊ะจ๋าชำไว้ในกระถาง เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะเอาให้ดูนะคะ คือพอเขาเจอแดดแล้วเนี่ยค่ะ ต้นเขาจะล้มทับ ล้มแบบนี้เลยค่ะ เอียงมาน้ำหนักเขาเยอะเนาะ เราต้องตัดออก ตัดออกแล้วก็ขยายพันธุ์ใหม่ มาล้มทับกิ่งเนี่ยต้นเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูดิจ๊ะจ๋าตั้งไว้มาล้มทับตัวนี้ ตัวเนี้ยจ๊ะจ๋าขยายพันธุ์ไว้ ล่าสุด โอ้ย เดี๋ยวจ๊ะจ๋าตั้งกล้องดีกว่า เอาให้ดูชัดๆนะคะ เพราะว่า มันล้มทับเนาะ มันล้มทับแล้วทีนี้ ทำไมภาพมันเบลอๆ แสงก็ไม่ค่อย เอ๊ะย่าจ๋าไปโดนปุ่มอะไรเขาหรือเปล่า เมื่อกี้ย่าจ๋าขยับต้นไม้แล้วไม่รู้ไปโดนปุ่มอะไรเขา เนี่ยค่ะย่าจ๋าตั้งกล้อง ก็เดี๋ยวย่าจ๋าจะยกกระถางนั้นขึ้นมาก่อนนะคะ อันนี้ย่าจ๋าจะขยายพันธุ์ ถ้าไม่ขยายพันธุ์เดี๋ยวเขาจะสูญพันธุ์ไปค่ะ เดี๋ยวเขาจะทยอยตายไปเรื่อย กิ่งเขาใหญ่มาก นี่ค่ะ เมื่อวานลมเขาแรงมากนะคะเนี่ยค่ะ พอเขาสูงเขาก็จะ อันนี้ยังทนได้นะคะ แต่ว่าต้นใหญ่เขาล้มทับค่ะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะต้องขยายพันธุ์ไว้อีก วันนี้ย่าจ๋าก็ นี่ค่ะ อันนี้ที่ย่าจ๋าทำไว้ อันนี้ยอดเดียว กิ่งเดียวนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาย่าจ๋าใช้ดินเก่าค่ะ ดินเก่า อันนี้ชำไว้สองสีในกระถางเดียวกันนะคะ นะคะ ย่าจ๋า จะทำคลิปตรงนี้ดีไหม เนี่ยค่ะย่าจ๋าชำไว้สองสี อันนี้เอากิ่งที่เขาหักนะคะ วันนั้นกิ่งเขาหักออกมาเองย่าจ๋าก็เลยเก็บมาเสียดายนะคะชำง่ายติดง่ายค่ะ วันนี้ย่าจ๋าก็จะใช้กระถางเก่า กระถางดินเก่าที่ย่าจ๋าเอาพวกสลัดออกแล้วนะคะ แล้วดินเขาก็ยัง คือสลัดเราย่าจ๋าลงไว้ยังไม่นานเท่าไหร่ค่ะธาตุอาหารยังพอมีอยู่ การชำต้นไม้ก็ไม่จำเป็นต้องมีธาตุอาหารเยอะ ไม่ต้องปรุงดินเยอะค่ะชำให้มันติดไปก่อนนะคะ อันนี้ย่าจ๋าก็จะตัด ชำเลยนะคะ เอาต้นที่เขาใหญ่ก่อนแล้วกัน ย่าจ๋าจะ อันนี้กิ่งเขางอเนาะ กิ่งเขางอขึ้นไปแบบเนี้ย ย่าจ๋าจะทำยังไงดี ทำแบบนี้แล้วกันย่าจ๋าก็ตัดมาเลย ตัดอันนี้ออกนะคะ ตัดใบออก ย่าจ๋าก็จะ ตัดเหนือข้อขึ้นมา อันนี้ย่าจ๋าไม่เอาออกนะคะย่าจ๋าจะให้เขาเป็นทรงพุ่มไม่ต้องรีบสูงค่ะ ก็คือให้เขาค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็ปักลงไปให้ข้อนี้เขาจมดิน นะคะ ง่ายๆ แล้วก็กดแค่นี้เอง อันนี้อาจจะยังไม่สวยนะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าเอาใหม่ มันมีกิ่ง คือพอเขาล้มมา เขาจะพยายามตั้งอะค่ะ หาแสง กิ่งเขาก็เลยโอนเอ็นแบบนี้นะคะ งอขึ้น ทำได้หลายกิ่งค่ะ ก็ตัดใบออกซะหน่อย ทำได้เยอะนะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะชำแบบ ให้เขา ก็ปักลงดินอย่างนี้เลย ให้ข้อเขาจมดินนะคะ ข้อตา เดี๋ยวย่าจ๋าทำให้ดูใหม่เนาะ เราจะตัดใบออกก็ได้นะคะ หรือว่าไม่ตัดใบออกก็ได้ แต่ว่าตัดใบออกเพื่อที่ลดการคายน้ำให้ของเขานะคะ เขาจะได้ไม่คายน้ำเยอะนะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าค่อยมาไล่ตัดไม่มาไล่แต่งอีกทีนึงนะคะ มาไล่แต่งกันเนาะ เราก็ตัดออกมาข้อตาตรงนี้ค่ะ ให้จมอยู่ในดินนะคะ คือปักลงไปเขาติดง่ายค่ะฤๅษีผสม ติดง่ายมาก ก็กดนิดนึง กดนิดนึงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ย่าจ๋าทำ ไม่ได้จัดให้ดู ค่ะชำง่ายๆ สีผสมเนาะเดี๋ยวย่าจ๋าจะใส่ ลายๆตรงกลางด้วย ยังไง ขยับนะคะขยับนิดนึง เดี๋ยวจ๋าจะเอา อันนี้ค่ะ อุ้ยถอนเลยเห็นไหม นี่ค่ะย่าจ๋าก็จะเอา กระถางนี้ย่าจ๋าผสมสองสีเลยค่ะ ใบไหนที่มันเสียก็เอาออกไป เดี๋ยวเราเอาใบใหม่นะให้เขา ตั้งตัวได้ ย่าจ๋าอยากจะตัดตรงนี้ออกด้วยซ้ำแต่เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวรอให้เขาตั้งตัวย่าจ๋าถึงมาตัดออก เขาตัดออกก็ชำได้อีกค่ะ นี่ค่ะ ย่าจ๋าตัดออกดีกว่าตัดออกเลย ตัดออกเลย ตัดใบออกนะคะ นี่ค่ะ ก็ชำปักไปแบบนี้เดี๋ยว เราค่อยมาดูกันนะคะเดี๋ยวจ๋าจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่าถ้าเขาฟื้นตัวมาเขาจะเป็นยังไงนะคะ พี่จ๋าว่า ลายๆนี่เอาสัก2กิ่ง มันจะได้สวยๆนะคะ ไหนเลย เอาตรงนี้แหละปักลงไปเลย ให้เขาจมดิน เดี๋ยวเราเอารดน้ำให้ฉ่ำนะคะย่าจ๋ากำลังทดลองว่าเอาใบเขาค่ะชำย่าจ๋ากำลังทดลองว่าเอาใบเขาชำติดไหม กำลังทดลองอยู่นะคะตอนนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ อันนี้ค่ะก็ได้ประมาณนี้แล้วเราก็รดน้ำ ให้ฉ่ำนะคะให้เปียก แล้วก็เอาไปตั้งในที่ร่มก่อนตั้งในโรงเรือนก่อนค่ะก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวจ๋าจะชำกระถางนี้จะชำสีนี้นะคะ ตัดยอดหรือตัดตรงไหนเขาก็ได้ค่ะ อันนี้กิ่งเขา โค่นเนาะต้นเขาโค่นเสียดายย่าจ๋าก็เอาอันนี้แหละ เสียดาย ต้นเขาโค่นลงมาเสียดายเขา ย่าจ๋าจะเอาใบแก่เขาออกหมดเลยนะคะ ให้เขาสร้างยอดใหม่ขึ้นมาเอา นี่ค่ะให้มันเหลือแบบนี้เลย ย่าจ๋าก็จะจิ้มลงเลย นะคะ เอาใบแก่ๆออกให้หมดเลยให้เขาสร้าง ใบใหม่ขึ้นมาเอา นี่ค่ะแบบนี้นะคะก็ปักข้อตานี้ ให้ลงไปในดิน นี่ชำสีเดียวเลยนะคะ อันนี้กิ่งเขาหักที่เขาโดนล้มทับนะคะหัก เหี่ยวค่ะเดี๋ยวเอาไปรดน้ำก็ฟื้นค่ะ ก็ใช้อย่างนี้เลยเสียดายนะคะไม่ทิ้งเดี๋ยวเขาฟื้นค่ะ ใบเหี่ยวๆนี่ตัดออกให้หมดเลยค่ะ ใบใหม่เนาะ จ๋าก็ชำลงไปแบบนี้เลย กระถางนี้จะใส่หลายต้นหน่อย ตัดใบออกบ้างนะคะหรือจะชำลงไปเลยก็ได้ค่ะไม่ต้องตัดก็ได้ตอนยายจ๋าได้มายายจ๋ามากลับมาตอนมืดๆนะคะยายจ๋าก็ได้มายังไงยายจ๋าก็เสียบดินไปเลยเพราะว่า เดี๋ยวเขาก็ติดค่ะ อย่างนี้เลย ค่ะ ก็ชำกระถางหนึ่งให้มันฟูเต็มกระถางเลยนะคะ เดี๋ยวจ๋าตัดออก ให้มันแตกยอดใหม่ออกมา ถ้าเราไม่ตัดใบออกมันก็จะดูรกๆหน่อยนะคะ ดูรกๆนี่ใบช้ำแล้วตัดออกเลย ค่ะก็แค่นี้นะคะเดี๋ยวยายจ๋าจะชำต่ออีกหลายกระถางเลยนะคะ การขยายพันธุ์ฤๅษีผสมแบบง่ายๆค่ะทำแบบง่ายๆเดี๋ยวยายจ๋าขอตัวนี่ค่ะอันนี้ยายจ๋าไม่ได้ตัดยอดยายจ๋าจะเสียบลงไปเลย เดี๋ยวกระถางต่อไปยายจ๋าจะขอตัวแบบว่าเอาแต่ยอดมาเสียบให้เป็นในกระถางนะคะจะได้หลายๆกระถางนะคะ ค่ะเดี๋ยวรอชมกันนะคะ ค่ะ อันนี้ย่าจ๋าก็ใช้สีเดียวนะคะ เอาส่วนยอดเขานะไม่ใช่ลำต้น ส่วนกระถางที่ อันนี้ย่าจ๋าใช้ส่วนลำต้นของเขาที่เขาหักออกมานะคะ แล้วก็มีส่วนยอดด้วย เสียดายนะคะชำไว้เดี๋ยวเขาก็ติดค่ะ ชำง่ายๆค่ะ ง่ายๆขยายพันธุ์ฤๅษีผสมง่ายๆ ก็อันนี้คือ ชำเสร็จพอเขาติดก็สวยได้เลยค่ะ แต่อันนี้ก็ต้องรอเขาแตกยอดนิดนึงนะคะ มันก็จะสวยเหมือนกัน เดี๋ยวก็รดน้ำ แต่อันนี้ย่าจ๋าจะชำแบบให้มันสวยในกระถางเลยค่ะย่าจ๋าก็ ชำใส่กระถางสีขาวนะคะสองใบ เอาใบละสี อันนี้ย่าจ๋าตัดออกมาแบบนี้นะคะย่าจ๋าว่าจะชำ เดี๋ยวย่าจ๋าก็เติมกาบมะพร้าวสับนะคะมะพร้าวสับก็เป็นมะพร้าวสับที่ย่าจ๋าเทออกจากในกระถางตากดินไว้นะคะ ย่าจ๋ามีดินเก่าที่เอาออกจากสลัดแล้วมันชื้นแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าดินที่เก่าแล้วมันไม่มีชื้นค่ะมันจะแห้งของย่าจ๋ามันจะ ไม่อมน้ำเนาะย่าจ๋าก็ถ่ายออกมาใส่นี้เลย เทมาใส่ กระถางนี้ คือเป็นดินเก่านะคะ ดินเก่าที่เทออก ตัดสลัดตัดผักไปแล้วนะคะ ก็เอามาทำได้ เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ต้องการปุ๋ยอะไรค่ะ นี่ค่ะ ก็เทไปเลย ก็เทไปแบบนี้เลยก็ การชำต้นไม้ก็ต้องใช้ดินที่มันชื้น อมความชื้นได้ดี รากเขาคงจะงอกได้ดีนะคะ ถ้าดินแห้งๆไม่อมซับน้ำนะคะ มันก็จะ แบบว่า รากงอกยากค่ะ อาจจะตายอาจจะไม่รอดนะคะ อันนี้ก็จะใช้ ส่วนที่เป็น พี่จ๋าจะลองดูว่า มันตัดสินใจยากนะคะ เสียดายมันด้วย อุ๊ยอุ๊ยขาด ถ้าเกิดเราจะให้สวยงาม เราต้องชำประมาณนี้ เราก็ลองวัดดูเหมือนการจัดแจกันค่ะ ถ้าเกิดชำเขา ฤาษีผสมแบบเนี้ย มันเหมือนการจัดแจกัน เราก็ปักปักเสียบเสียบลงไปได้เลย เดี๋ยวเขาก็ติดเขาติดง่ายค่ะ แต่ว่าเราต้องการให้สวย ให้สวยตั้งแต่ตอนแรกเราก็ต้องเลือกหน่อยนะคะ จ๋าก็ประมาณนี้ สวยตั้งแต่ตอนแรกที่ชำเลยก็คือเต็มกระถางเลยนะคะแม่จ๋าก็ชำให้เต็มกระถาง คือพอเขาติด รากงอกออกมาก็คือสวยงามเลย ประมาณนี้นะคะ ยอดตรงนี้ยายจ๋าก็ไม่เอาออกค่ะเดี๋ยวพอเขาติด รากเขาก็จะฟื้นตัวแล้วตรงนี้ก็จะแตกออกมาใหม่นะคะ คือรูปทรงเขาจะไม่ค่อยสวยค่ะเพราะว่าเขาอยู่แบบนี้เนาะมันล้มมันเอียงไปทั่วแล้วก็เอ็นหาแสงพยายาม ยกหัวขึ้น ที่จริงอ่ะเขาจะชำได้เยอะมากเลยนะตรงเนี้ย ตัดแค่2ข้อก็ ติดเต็มเลย ทีนี้จะเอาส่วนยอดไปชำอีกกระถางหนึ่ง ได้นะคะเสียดาย ส่วนยอดก็ชำได้นะคะ เราก็เลือกแต่งตามที่เราชอบได้เลยค่ะถ้าใบใหญ่มันก็จะเกะกะหน่อยเราก็เอาออกเลย รอเขาแตกใหม่ได้นะคะ เราก็เลือกแต่งตามที่เราชอบถ้าเกิดอันไหนมันเกะกะเดี๋ยวยายจ๋าขอตัว จัดให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะถ้าคือการชำก็คือเอาข้อตรงนี้นะคะชำลงไปในดินได้เลยเดี๋ยวการตกแต่งมันแล้วแต่คนเราจะ ไอเดียว่าจะแต่งแบบไหนนะคะให้มันสวยงามทันทีหรือว่า รอแตกยอดใหม่แต่อันนี้ยายจ๋าอยากจะให้มัน มีใบที่สวย ก็ต้องจัดรูปร่างหน่อยนึงนะคะแต่ถ้าเกิดเราจะชำแค่เอาให้เขามีชีวิตรอดแล้ว รากงอกออกมาใหม่ ก็ ปักทิ่มไปในดินก็ใช้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเขาก็งอกแต่อันนี้ต้องจัดดูหน่อยนะคะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวยายจ๋าขอตัว มองหามุมก่อนนะคะว่าจะเอายอดตรงไหนใส่ตรงไหนบ้างการวิธีชำก็คือบอกไปแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ยายจ๋าก็ ย้ายนะคะคือตอนนี้เรายังดูไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาจะสวยไม่สวยเพราะว่า ยอดเขาจะงอโค้งลงเนาะ เดี๋ยว <coughs> ยายจ๋าก็ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้เป็นลายอย่างเดียวฤาษีผสมแบบลายเหลืองแดงเขียวสลับกันนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสี ม่วงอมแดงอย่างเดียวยายจ๋าก็ขยายได้หลายกระถางอยู่นะคะคือสาเหตุที่ยายจ๋าจะขยายเนี่ยค่ะคือต้นแม่ของเขาเนี่ยค่ะกระถางเขาเล็กเนาะ แล้วเวลาเขาทรงพุ่มสูง แล้วเขาก็จะเอียงล้มลงนะคะ รากเขาเยอะค่ะเราก็อันนี้ก็เหมือนกันค่ะก็คือตัดให้เขาน้ำหนักน้อยลงเดี๋ยวยายจ๋าจะหากระถางทรงสูง มาใส่นะคะเดี๋ยวยายจ๋าจะเอาต้นลายๆเนี่ยค่ะ ขยายไว้แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวยายจ๋า จะหาดินเอามาลงตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะนี่คือกระถางทรงสูงกระถางเหลี่ยมเนาะเดี๋ยวยายจ๋าจะเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วก็จะขยายไปเรื่อยค่ะเพราะว่าต้นเขาสูงน้ำหนักเขาเยอะ เดี๋ยวจ๋าจะหาที่วางตรงนี้ค่ะดีๆ แล้วก็จะขยายไว้ให้เขาใส่อย่างเงี้ยค่ะสวยๆเดี๋ยวล้างกระถางดีๆก่อนเดี๋ยวจ๋าอาจจะเอาไปวางข้างบน บ้านก็ได้ค่ะระเบียงเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้จ๋าพาปลูกก็พาขยายฤาษีผสมนะคะเพราะว่าต้นเขาสูงเสร็จปุ๊บ เขาล้มทับกันค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะก็ได้หลายกระถางอยู่ เดี๋ยวจ๋าจะขยายอีกอยู่ค่ะเดี๋ยวขยายไปเรื่อยๆเพราะว่าอันนี้ยังน้ำหนักเยอะอยู่เนาะแต่ลดน้ำหนักให้เขาไปได้หน่อยนึงแล้วค่ะเดี๋ยวจ๋าจะขยายอีกสัก3กระถางก็พอแล้วค่ะตัดกิ่งตัดใบให้เขาเบาบางลงเขาจะได้ขยายตัวได้ดีอีกนะคะสงสารเขา คือสวยแล้วก็ ขยายง่ายค่ะคลิปนี้ก็ จ๋าพาปลูกก็พาขยายฤาษีผสมนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของจ๋าพาปลูกขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจ๋าพาปลูกด้วยนะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ